สินเจ้ากักบัง หน้ามันมาก หน้าโคตรมัน หน้าอย่างมันอะ
งอนตุกกี้
เฮ้ย กุ๊ก กุ๊กกี้
งอน
งอนกุ๊ก
งอนตุกกี้
กุ๊ก
ไม่ใช่งอนพี่ตุกกี้หรอ
ไม่ใช่ กุ๊กกี้
งอนกุกกี้
งอนกุ๊กกี้
มิงล่าอะไรนะขอบคุณนะอะไรนะ เลอ
ไม่ใช่
อะไรนะ
กลุ่ม
เออ
กลุ่มเอิญ
กำเอิญกำเอิญ
กำเอิญ
กำเอิญ
หน้าใสมาก ปกติพี่ไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ด้วย หน้าเลย <laughs> นิดนึงเหรอ แต่ว่าหน้ามันมาก
<laughs> หน้าผมใสกว่า
ออกยัง ออกยัง
เนี่ยมันแห้งละมันเริ่มแห้งละ
หน้าเราจะใส แต่ว่าเราไม่ใส่กางเกงในนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
เจ็บเตรียว
ดิ้งอะไรเฮเหมือนจึงมิงลา
Xin chào.
สินจากักบาก
Tạm biệt. Tạm biệt.
Hi from Philippines
มิงกะลาปา
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โตโต้ครับ
ผมไม่คุยคนเดียวเลย
คนข้างหลังน่ารักสุดๆ จริงฮะ น่ารักจริง อะไรอะแพรฉันรู้แม่อยู่ในนี้ ตามไปล้างจะ <coughs> Check noti tweet please. I check every single noti นะ โอลาทำอะไรกันอยู่ครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับ Tomorrow we are going to have a fan meet in Vietnam.
First fan meeting in Vietnam
Yes and
in Ho Chi Minh ใช่ไหมเราอยู่
ใช่
ใช่โฮจิมินห์ and we have อะไรวะ ซี จี เหรอเขาเรียกอะไรนะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
หรือว่ามีพลังงาน
มันคืออะไรอะอะไรที่มัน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  ไอที่เราไปดูที่ M เอ็ม บี เค อะโปรเจกต์เหรอ
โปรเจกต์
อ๋อ and we have project in Vietnam นะครับ
เราต้องเหยียบเข้ามาหน้าหน่อยไฟโดนไฟไฟไฟเหลือง
โอ้โห
หน้าใส่ปะ
หน้าพี่ไปเต็มเต็มอะไม่มีไม่ไม่มีติดหน้าผมอะ
ติดอยู่ในใจ
เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนนี่เนี่ยมาร์กหน้าผมเริ่มแห้งแล้วแดะแดะแต่แดะ
เอ้ยเอารถเป็นไง
เดี๋ยวผมเช็ดให้ปะ
วันนี้ไปกิน <coughs> วันนี้ไปกิน <coughs> อาหารเวียดนามมา
ร้านดังร้านดัง
อร่อยมาก I love ต้าห์อู๋ออฟโรด
I love you too
เขาบอกไม่ใส่แล้ว โห ใจร้ายนะพี่มิก รักแต่ลูกตัวเอง น้องนึงไม่รักหรอก ไม่ใส่ตรงไหนเอาหน้ามาอวดสิ นี่ อืม อืม โอ้โห เหนียว
แป๊บนึงก็เลยเอาหน้าออกไงเพราะว่ามัน เพิ่งมาร์กหน้าเสร็จ
อะไรเนี่ย ปากกาปากกา เอ้า อะไร
ปากกานี่มันไม่ใช่ปากกา มันคือดินสอเขียนคิ้วเดี๋ยวผมเขียนให้วะเดี๋ยวผมเขียนให้
เออเอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเดี๋ยวผมวาดให้ จริงมันวาดได้
<coughs> เรามาไลฟ์ในนึ่งนึ่งแนวอากาศอะไรเนี่ย จริงๆผมไม่ได้ไลฟ์มานานมากเลยนะทุกคน
แล้วก็เรามาคุยกันทุกคน ผมบอกใน stream ด้วยว่าผมอาจจะมาไลฟ์หาโอกาสมาเวลามาไลฟ์ ในในติ๊กในใน ไอจี
มี product หน้าเข้ายังนะ อืมเอารู้นั่นใส่กว่าจบทำไมต้องแข่งกันอ่ะ ไม่ได้เลย ลูกพี่มันเก่งที่สุดแล้ว ไม่มีใครดีเท่าลูกพี่แล้วพี่มิก number one มาดึกเลย
มาดึกครับเพราะว่า
ใช่เพิ่งเสร็จแบบว่าเพิ่งเคลียร์อะไรแต่ต่างมาเลย
เรา ใช่เพิ่งเพิ่งเสร็จธุระแล้วก็เพิ่งเจอแฟนได้เจอแฟนคลับเวียดนามด้วยเป็นครั้งแรกแล้วก็เราก็ได้ไปทานข้าว
ในเต้นเต้น daddy ให้ดูหน่อย
ฟ้ารักพ่อ
เต้นแบบเต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้
ฮะ
เต้นแบบที่เต้นให้พี่ดูเมื่อกี้
เราต้องเปิดซาวอ่ะ
เต้นได้เหรอ อืม เราวางกล้องไว้เฉยๆเดี๋ยวนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
Trip dot com, amazing travel deals. Save up to fifty percent on flights and hotels.
ไม่มี YouTube Premium
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดเป็นเรื่องปกติพี่ก็ไม่มี เต้นอย่างนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้
น้องกิตมาว่ะ
สวัสดีครับ
หวัดดีกิตติน
กิตตินดิ
หวัดดีหน้าเหมือนต้าห์อู๋ เฮ้ย ไป เต้นไม่เป็นละ หวัดดีปะแปง เฮ้ยปะแปงหวัดดี นี่ นี่ ไหนอ้อนพ่อหน่อยอ้อนพ่อหน่อย
พ่อ สวัสดีวันพ่อสวัสดีครับ เฮ้ยเราจะปิวไหมอ่ะไม่เอาดีกว่า
คิดถึงจังเลยคุณปะแปง
ผม ไม่ค่อยอยากเปิดเพลงใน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  ไอ จี เท่าไหร่
ใช่มันมันมันปิวอ่ะแต่แต่ก็
มัน ผมเคยเปิดเพลง Test Me รู้ป่ะตอนนั้นไลฟ์ใน ไอ จี นี่แหละแล้วก็ปิวเลยไลฟ์ปิวเลย
สอน เขาบอกว่าให้สอนเต้นหน่อย เดี๋ยว
เฮ้ยพี่อู ระวังนะเว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้
ระวังนะ
ปลอดภัย เราพาทัวร์กองแก๊งดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เอารถเต้นหนึ่งสองสามไป มา sugar daddy หมดใจเลยที่ไปให้พอรักที่มีให้ใจหัวใจเธอมาเจอหน่อยมาดีมาเวียดนาม อยู่เวียดนาม หรือตรงนี้มันมืด
มันมืด
พี่รู้แล้ว
ดึง ดึง
ไม่ใช่ นี่ อ่ะ สว่างยัง
ไม่ ไม่ได้เฮ้ย แต่เราจะถือแบบนี้ตลอดเลยเหรอ
มันน่ากลัวว่ะ ไปดีกว่าทุกคน
จริง
ไปแล้ว
ไปแล้วนะครับทุกคน
เดี๋ยวยิ่งไลฟ์เดี๋ยวคนดูเยอะ
ใช่ ไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขอตัวไปพักผ่อนนะครับ เฮ้ย แอมโยนุ่น แอมโยนุ่น Hello xin chào
เฮ้ยทุกคนผมอวดอันนี้ดีกว่า
อะไร พี่จะขับในนี้เลยเหรอ แป๊บนึงนะ เลียวเลียวมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 ไอ้นี่มันโมโนวิวนี่ของจริงนะ ผมรู้สึกว่าช่วยชีวิตผมได้เยอะ
คือไม่เดินเลยเดินไม่เป็นแล้วชีวิตนี้
ไม่ไม่เดินแล้ว
ไปแบบในที่ airport คือแบบ เดินไม่เป็นเลย
ที่อะไรนะ
airport
เฮ้ยเฮ้ย
airport
หรือว่าตรงนี้โอเควะ
ตรงนี้โอเค
เฮ้ย ตรงนี้เต้น TikTok ได้ สินเจ้าเฮ้ย เป็นต่ออยู่มามาเลเซีย เอ้ย สิงคโปร์ เฮ้ย เป็นต่ออยากไปสิงคโปร์อ่ะ
ไปด้วยดิ เป็นต่อ
เฮ้ย
อุ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย
คิดถึงเป็นต่อจัง ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ไหวแล้ว ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า อืม โอเค ค่อยดูแบบ คนเรามันอยู่ได้ด้วยฟิลเตอร์นะครับ ใครจะมาหน้าสดหน้าใสไปนะ
ค่อยดูเป็นผู้เป็นคน
สิงคโปร์เลิศมากพูดแค่นี้ แล้วสิงคโปร์มีต้าห์อู๋ได้หรือยังครับ สิงคโปร์มีออฟโรดได้หรือยัง
จริง
Greeting from ยู เอส เอ I love you guys. เออ
มา sugar daddy หายใจไป
ไปต่อบอกว่ามาสิงคโปร์ดีมาก
ดีมากโอ้ยอยากไปเที่ยวยังไม่เคยไปสิงคโปร์เลย
สิงคโปร์ลอดช่องรวมมิตรเฉาก๊วยมาแล้วครับ เฮ้ย ตรงนี้น่าใสครับรถ
ไหนตรงไหน
ตรงนี้ขาว ฮ่องกงก็เลิศ You can react to Bad Bunny song Bad Bunny song คืออะไร อินโดนีเซีย คิดถึงมาก from Thailand
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถไปหาพี่
เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้น่าดี
ตรงนี้ได้เหรอ
เมื่อไหร่product จะเข้านะ
จริง
skin เราก็เริ่มดีแล้วเนี่ย
อยากรู้ไหมครับว่าเราใช้มาร์กนะเดี๋ยวผมขอ landing จอดถอยจอดก่อนแป๊บนึงนะพี่ที่ผมกำลังถอยจอดอยู่
พี่อินทนนท์สวัสดีครับ Xin chào ไทยแลนด์ก็เลิศไทยแลนด์ดีสุด เราเรียนคำว่าอะไรมา cảm ơn
กำเอิญ
cảm ơn ไออ๋อทีทีทีอันทีเอ้ยอันเอิญ ทีเอิญ
เอ่อวันเอ็มแอมเบอร์เอ็มอะไรนะที่แบบว่ารักผมรักคุณอะไรวะ
<laughs> อันอันอันเงกเอ็มอัน เง
เอ็มเอ็มเอ็ม
อันเงม อัน
งกเก๊กเกียวชื่อแต่เรียกลาเอ็มลาเอ็มเอ็มแปลว่ารัก
อ๋อ ใช่เหรอ
เอ็มแปลว่ารักใช่แต่รู้แต่รู้
แอมไม่ใช่แอมแปลว่าผม
แต่รู้ว่ารักไง ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเรียกละลาเอ็ม
ผมว่าผมชอบผมชอบผมชอบรอยคำใต้ตานะมันดูแบบเหมือนเหมือนคนมีรอยรอยที่มืออะ feel แบบ นอนดึกอะออฟโรดก็มีนะออฟโรดเล่นเป็นจระเข้ไงเห็นไหม พี่อู๋ก็มี น่ารักออกทำไมเราต้องไปใต้ตาขาวมันจะเป็นมันมันจะมันจะขาวไป
พี่มือมือพี่น่าจะเลอะ
อืม
ครีมแน่เลย เพราะว่ามันยังไม่แห้ง
อุ้ย
ใช่ผมทาอันนี้อยู่ เมื่อกี้
บี เค เหรอ แบ็คคิงบาร์ไงกันเวท โอ้โหไม่มีใครเกิดทันอ่ะ ไม่มีใครเกิดทัน อ๋อเสื้อคลุมมีชื่อโรงแรม เสื้อคลุมผมผมซื้อมาเอง <laughs> เสื้อคลุมผม ผมซื้อมาตอนนั้นไปที่ ชิงเต่า
ไม่เราไปที่แอสตันแอสตันแบบ
แอสตันมาติน
แอสตันมาตินใช่
Japan こんにちは
เราไปที่แอสตันมาติน
私は私
วาตาชิวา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 
อุ้ย 私はแต่เนี่ยชิวาวา
ชิวาวาอันนั้นมันหมาหรือเปล่า เออไปนอนดีกว่าพยายามน้ำเตรียมนอนดีกว่าเดี๋ยวให้กำลังใจอยากให้ทุกคนในในไลฟ์นี้ให้กำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับผมก็เป็น first fan meeting in Vietnam นะครับก็แฟนเวียดนามเนี่ยให้การตอบรับดีมาก ที่ที่อะไรนะโฮจิมินห์แอร์พอร์ต
Yes.
ใช่ครับสำหรับใครที่มาไม่ได้ก็ให้กำลังใจนี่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  นี่นี่แต่ว่าเขาแบบ <coughs> มีแฟนคลับต่างชาติเยอะมากเลยนะไอเขาพี่อะ
จริงเหรอ
เออก็เนี่ยมีแต่พิมพ์แบบ from แบบ from Philippines from ยู เค from นู่น from นี่
น้องโอโบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คือคือนี่ไม่ต้องมานะครับแบบเออมาก็ไม่เจอพวกเรานะครับ เพราะอุ้ย
งงแล้วเกิดอะไร
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า
ไม่ไป
โอ้ย
เดี๋ยวเนี่ยตั้งแล้วก็เป็นเวลดี้
เร็วดีแล้วก็หลับไปพร้อมกัน
เสื้อเขาบอกเสื้อให้ถอดออก ใส่ทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยวก็ถอด
สู้ๆนะครับโอเคหลักๆ
โอเคครับทุกคนผมจะไปแล้ว ผมจะไปนอนแล้ว ทุกคนว่าตาผมมันน่ากลัวไหมตาพี่ดำไหมครับรถ
ไม่ ไม่ไม่มี
อะไร
ไม่ดำ
โอเค ตาดำมาจากการนอนดึก นอนดึกเพราะทำงานหนักทำงานหนักเพราะนอนดึกทำงานหนักเพราะดึกงานหนักผมมีเพลงจะร้องให้ฟัง ไม่เอาดีกว่า ไปนอนแล้วปะแปงบินมาดิ ปะแปงเขาเป็นพี่เราปะวะ ใช่ ปะแปง
สวัสดีครับ
What is your favorite song at the moment? มาชูกันเดลี่หัวใจเลยไป for เอ่อ What is your favorite song this moment?
Sugar
อะไร
Sugar
Yeah please เดี๋ยวนะ
เออ Maroon ไฟว์
Would you come and put it down on me?
โอเค
I'm right here. เอาใหม่ท่อนนี้ใหม่ I'm right here อ่ะขออีกรอบ I'm right
I'm right here.
I'm right here 'cause I need let love let us party เขาบอกว่า ว่าวซองเอ้ยเพลงเพลงลาว ย้อนบุญพลาเดเนาะพาเฮามาพบพ่อ
อืม
ขอกำลังใจในการทำงานหน่อยสิ สู้ๆนะ
สู้ๆนะครับ
ใส่ถ่านกี่ก้อนลูก
สู้ๆนะครับ สู้ๆเด้อ ซัมบองอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ง่วงยัง
ง่วง นั้นเลิกกันกับเขา พี่อู
หึ
ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ
<laughs> ไม่ใช่มันร้องอย่างนี้
พี่อู ผมมีอะไรจะ
<laughs> ทุกคนมันไร้สาระเลยทุกคนไม่ต้องมาดูก็ได้
ทุกคนดูนี่เดี๋ยวผมมีอะไรให้ทุกคนดู นี่
อ้าดีแล้ว แล้วถ้าจ่องจมูกพี่มันใส่จะทำไงอะ ไม่นะไม่นะ
มันต้องเก็บยังไงอะเก็บอย่างนี้เหรอ
อรุณไม่ใช่อรุณสวัสดิ์
คุณไนท์
มัน ไม่มันทำอย่างนี้เว้ย มันก็จะกลายเป็นพระอาทิตย์ส่องแสง
ใช่มันใช่เหรอ
Yes ไปแล้วทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี มาบอกลาทุกคนก่อนเร็ว
โอเค
มาบอกลาทุกคน
ฝันดีนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับ นอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญนะครับ
Yeah อะไรนะ
ฝันดีฝันดีมีตังค์ใช้จะทำอะไรให้เจริญเจริญนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ Good night everybody
พูดภาษาเวียดนามให้หน่อยได้ไหมคะ
Good night every everybody
ดึง ดึง ดึงคง ดึงคัง
ไว้เจอกันใหม่
ไม่ใช่ ดุง ดุงคัง
ดึง
อัน อันเลย อันเอ้ย กำ กำเอิญ กำเอิญ อะไรวะ
ไปเถอะ
ดุงคัง Are you able to speak English? Yes, I can speak a little bit English, but I like to talk in Thai, and I can speak a little bit if you want to talk with more, it's, it's, it's okay.
It's a little bit
然后晚安。
หวาน
วันนี้เอารถตลกเอารถพูดภาษาจีนเยอะมาก
หึ
ก้อยไม้เป่าดำสีติง โคโตโมอืมโกโลโมะคืออะไร
ไปไปคือ
ภาษาไทยกดหนึ่ง ภาษาอังกฤษกดสอง ภาษาหลักกดสามอืม
ไม่แล้ว ติดแล้ว ไปแล้วฝันดีครับ
ไม่
เฮ้ย
ไปกันแล้วเอ็มมุอิมาอัมมา